Cash out complete สองสองหนึ่งแปดศูนย์นะครับ ไปที่ บี ซี เอช สองสองหนึ่งแปดศูนย์ เข้าเมื่อสี่ทุ่มนะครับ เมื่อวาน ถอนประมาณทุ่มหนึ่งครับ เข้าสี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่ง อันนี้ใน Bitkub นะครับ ว้าว แจมครับ Dogecoin น่าจะขึ้นมาครับ ขึ้นมา Dogecoin ขึ้นมา Dogecoin ขึ้นมา โอเคครับ ก็แอปนี้ก็ถอนเข้าปกตินะครับ เงินก็จะเข้าช่วงวันเย็นวันพฤหัสนะครับ กับเช้าวันศุกร์นะครับ ไม่เย็นวันพฤหัสก็วันศุกร์ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ก็มาให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ว่าแอปนี้ถอนได้จริงครับ ลิงก์สมัครก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ